สวัสดีค่ะชาวลัคนามีนราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายคลิปพิเศษ อังคารย้ายค่ะ จะเริ่มย้ายนะคะในวันที่ 17 พฤษภานะคะ แล้วก็จะอยู่แบบนั้นไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนาก็เกือบเกือบเดือนเลย นะคะ เกือบเกือบเดือนนะคะ ต้องบอกว่าเดือนกว่าด้วยซ้ำเนาะเดือนกว่าด้วยซ้ำนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่ง ลัคนามีนราศีมีน ส้มก็เลยเริ่มคลิปนี้นะคะ ด้วย การทำนายคลิปของชาวราศีมีนก่อนเลยนะคะ เขาจะ เข้ามาอยู่ นะคะ แล้วในตำราเนี่ยนะคะ หลายๆตำราเนี่ยก็มีบอกว่าเขาเนี่ยนะคะ เป็นเทวีโชคบ้าง เป็นจุลจักรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งส้มมาคิดว่าจะอยู่ในแนวโน้มที่ดี นะคะ บางตำราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่ส้มคิดว่าอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเค นะคะ แล้วเขาก็เจอกับดาวดีๆอื่นๆด้วยนะคะ ที่อยู่ในเรือนชะตา จะส่งผลอย่างไรต่อชาวมีนบ้างนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมว่าทำนายด้วยดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของไพ่ยิปซีเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องการแนะนำอะไรต่างๆ มีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ว่าจะมาจากแหล่งพลังงานไหนบ้างที่อังคารให้ผลนะคะ แต่ในเรื่องของเลขนำโชคนะคะ ส้มปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ให้ไปดูในคลิปงานเด่นเลขนำโชครายเดือน นะคะ ให้ไปดูตรงนั้นเดี๋ยวสับสนกันเดี๋ยวปนกันนะคะ แล้วก็ไปดูในเลขนำโชคคนเกิดทั้ง 7 วันได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับการทำนายครั้งนี้ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเป็นการทำนายรวมอยู่ดีนะคะ เพราะว่าพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูพื้นดวงของตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ให้ระวังป้องกันไปป้องกันไว้ก่อนได้เลยไม่เสียหาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้การตัดสินใจ การเริ่มธุรกิจงานใหม่ใช้เงินจำนวนมากต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ส้มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปราศีของคุณนะคะสำหรับ ชาวมีนเริ่มกันเลย ในเรื่องของอังคารเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความร้อนแรงนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนตำราสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าถ้าเกิดได้ตำแหน่งดี แล้วอยู่ ในราศีใดก็จะให้ผลมากๆในเรื่องของ ในการทำงานที่เกี่ยวกับการใช้กำลังอะ ทางทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปัจจุบันไม่แล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าให้ผลดีกับทุกงานถ้าเกิดเจ้าชะตา เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นะคะ คือง่ายๆอะค่ะ ไม่ขี้เกียจอะ นะคะ ทุ่มเท พอรู้ว่ามีโอกาสดีๆมารับ และทำเต็มที่ อันนี้คือถูกจริตกับอังคารที่ย้ายเข้ามาพอดีนะคะ อังคารที่เขาย้ายมาเนี่ยนะคะ ในบางตำราก็บอกว่าเป็น ดาวจุลจักร ในบางตำราก็บอกว่าเป็นเทวีโชคนะคะ คือให้คุณอาจจะน้อยกว่า นะคะ อาจจะน้อยกว่ามหาอุดอะไรประมาณเนี้ยนิดหนึ่ง นะคะ แต่ก็ถือว่าให้คุณดี และอีกอย่างเขามีตำแหน่งที่ ร่วมอยู่กับ ดาวพฤหัสบ้าง ดาวศุกร์บ้างนะคะ แล้วก็มีเกตด้วย เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีขยันขันแข็ง ดีทุกอย่างต้องบอกเลยนะคะ มาอยู่ในเรือนชะตาคุณให้ผลดีมากๆค่ะในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ การที่เข้าไปได้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ ค่อนข้างที่จะ อุปการะนะต้องบอกแบบนี้อุปถัมภ์อุปการะหรือว่ามอบในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีให้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่ามันมีศุกร์อยู่ด้วย มีดาวศุกร์อยู่ แล้วมีพุธอยู่ด้วย สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ซ้อนมากกว่า คือบางทีมันมีในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชู แต่ก็ต้องดูด้วยค่ะว่ามันเป็นการอุปถัมภ์ที่มันถูกหรือเปล่านะเข้าใจที่ส้มพูดเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า สิ่งที่ต้องระวังคือ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์รักซ้อนหรือในบางคนเนี่ย ต้องระมัดระวังการที่เราจะไปมีความสัมพันธ์กับคนใต้บังคับบัญชานะคะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างทั้งๆที่เรามีครอบครัวอยู่แล้วไหมหรือเราเป็นลูกน้องเขาแล้วกับหัวหน้าเขา มีครอบครัวแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้คือต้องระวังจิตใจ ในเรื่องความลุ่มหลง ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะเมื่อสักครู่นี้ส้มพูดผิดไปนะคะว่า เขามีดาวพุธอยู่นะคะ อันนี้คือดาวพุธไปอยู่อีกเรือนหนึ่งนะคะไม่ได้อยู่ในชาวมีนนะคะแต่ก็ยังต้องระวังอยู่ดีเพราะว่าในลักษณะของอังคารกับศุกร์เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะถ้ามันมีความลุ่มหลงอ่ะก็ต้องระวังในเรื่องของการผิดศีลธรรมแต่ส้มจะบอกว่ามันมีเรื่องของดาวพฤหัสบดีอยู่เพราะฉะนั้นการที่เรา ปรึกษาผู้ใหญ่ทำอะไรปรึกษาผู้ใหญ่ที่ดีพ่อแม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะหรือใช้ความรู้ใช้ความแบบ ตั้งมั่นในศีลธรรมอะ ในเรื่องดีๆอะ ก็ต้องบอกว่าความดีจะคุ้มครองเรา นะคะแต่ก็อาจจะต้องเหมือน ใช้ความนิ่งใช้ความแบบ ใจเย็นนะถึงจะสามารถผ่านพ้นอะไรต่างๆได้นะคะก็คือไม่หุนหันพลันแล่นค่ะนะคะมีวุฒิภาวะแบบผู้ใหญ่เนี่ยก็จะสามารถที่จะจัดการปัญหาทุกอย่างได้นะคะแล้วก็ถ้าขยันขันแข็งต้องบอกเลยว่า ด้วยความที่ ในเรื่องของงานโดดเด่นเพราะว่ามีดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วแล้วพออังคารมานะคะคือโอกาสมาแล้วคุณจับแบบแน่นเลยแล้วคุณทำให้ดี นะคะดีแน่นอนต้องบอกเลยว่ายิ่งมีงานเข้ามาคุณยิ่งสู้กับงานนะ ยิ่งดีเลยนะคะสิ่งที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องความใจร้อนบ้างอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าอังคารก็คือความร้อนนะคะอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยความใจร้อนในการทำงานนะคะขยันขันแข็งได้แต่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยประมาณนี้เพราะว่ามันจะมีงานที่เข้ามาให้คุณเนี่ยทำแบบหน่วงๆเลยส้มต้องบอกแบบนี้เลยนะหน่วงๆเลยอาจจะเป็นในช่วงนี้เลยด้วยซ้ำที่ส่งผล นะคะ สุขภาพต้องระวังให้มาก นะคะเอาพอดีพอประมาณคือให้มันสม่ำเสมอในทิศทางที่ได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีกันบ้างมีอะไรจะบอกนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อย สิ่งที่ดี สิ่งที่ต้องระวังนะคะ อันนี้ได้ไพ่6เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสโดดเด่นจริงๆค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกนะว่า Wheel of Fortune หัวกลับ เราจะรู้สึกว่า ในเรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากก็มีบางคนแหละ ที่เรารู้สึกว่ามีสิ่งแวดล้อมในบางคนเท่านั้นที่ไม่ชอบเรา นะคะ มีค่ะ แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่อีกมาก นะคะ บางคนมีคนรัก บางคนมีคุณพ่อคุณแม่คอยส่งเสริมนะคะ ด้วยความที่ตัวเรามี passion ในการทำงานด้วย เพราะฉะนั้น ใครไม่รักไม่ชอบเราเราไม่สนนะ ชาวมีนจะเป็นแบบนี้เลยนะในช่วงเนี้ย เรารักในการทำงานของเราอะ เรารักของเราอะนะคะ เราจะทำให้มันเต็มที่ มีไพ่ขยันขึ้นมาแล้ว 7ไม้เท้า โอ้ทำเต็มที่เลย บางคนเป็นช่วงของการบุกเบิกนะคะ ทำอะไรใหม่ๆก็ได้ หรือเป็นช่วงที่ได้รับงานมานี่ทำเต็มที่เลย แล้วคุณฉลาดคุณเก่งนะ งานเข้ามือคุณหมดเลย นะคะ คือจัดการได้วางแผนดี เป็นงานที่แบบ อุ้ยสบาย แต่อาจจะต้อง ใช้ความ มันเยอะอะ นะคะ คือในเนื้องานมันไม่ได้ยาก คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ The Magician คือคนเก่งมากๆนะ มันก็แค่เยอะ <laughs> มันก็แค่เยอะ นะ ความเยอะตรงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยบ้าง นะคะ แต่มันคุ้มนะ ต้องบอกว่ามันคุ้ม นะคะ คุ้มกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะ คุณเป็นคนที่ เก่งทำได้ดีนะคะ สุดท้ายสิ่งที่คุณได้รับ คือการที่เป็นคนที่ คุณจะได้ในช่วงนี้เลยนะ พอคุณทำแล้วคุณจะได้เป็นแบบหัวเรือใหญ่ เป็นคนที่แบบเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่าง ตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้นมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ The Star คือชื่อเสียงค่ะ โอดังเลื่องลือ ได้รับการยอมรับ นะคะ คือชื่อเสียงโด่งดังมากๆ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นงานดาราหรือนักแสดงอะไรก็ได้นะคะ อย่างที่ส้มบอกไปว่าถ้าคุณขยันมีโอกาสมาแล้วคุณไม่ทิ้งนะ คุณทำเต็มที่นะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานที่ ทำแล้วอ่ะ มันได้ออกหน้าออกตา ได้เป็นผู้นำ ได้เป็นคนโดดเด่นในแวดวงสังคมนั้นๆ ธุรกิจการเรียนการงานโดดเด่นค่ะ เป็นที่จับตามอง บอกเลยนะคะ อันนี้คือดีมากนะ ไพ่ The Star นี่คือแบบไพ่ดี มากๆ โดยเฉพาะในเรื่องชื่อเสียงและตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณปรารถนาเอาไว้นะคะ คุณจะได้ อย่างที่คุณหวังอะประมาณนี้เลยนะคะ รับพลังงานดีๆกันไปนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ มาดูกันที่โชคลาภนะคะ แหล่งพลังงานโชคลาภนะ มาจากทางไหนบ้างนะคะที่อังคารส่งผลนะคะ มีมาจาก เลขที่บ้านนะคะ คนในครอบครัว Ten of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Nine of Pentacles ทะเบียนรถค่ะ ทะเบียนรถที่ทำเงินให้กับคุณหรือทะเบียนรถที่ผู้ชายเป็นคนขับบ่อยๆ Page of Swords ค่ะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ลักษณะผิวขาวร่างเล็ก หรือเป็นคนลักษณะผิวขาวร่างเล็กดื้อๆหน่อย นะคะ เป็นคนดื้อๆนิดๆ ดื้อแบบเด็กๆ ประมาณนี้นะคะ ที่จะนำโชคลาภหรืออาจจะเป็นคนที่มาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ขอบคุณชาวมีนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปของส้มนะ ขอให้ชาวมีนทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้านะคะ มีชื่อเสียงอย่างที่ดวงขึ้นเลยนะคะ ตำแหน่งดีแล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ